คฤหาสน์หลังที่ ห้า ชมพู่ก่อนบ่าย ทุบสร้างใหม่เกินงบเป็นสิบ ละคฤหาสน์หลังที่ ห้า ชมพู่ก่อนบ่าย ทุบสร้างใหม่เกินงบเป็น สิบ มิลลิลิตร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่ขึ้นแท่น รวยอันดับต้นๆไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างชมพู่ก่อนบ่าย ชื่อจริงว่าทันสิตาสุวัชราธนากิจชื่อเดิมว่าชมพูนุชกลิ่นจำปาปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีเกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เธอมีฉายาทางการแสดงตลกว่าชมพู่ก่อนบ่าย เพราะแจ้งเกิดการเป็นนักแสดงตลกจากรายการก่อนบ่ายทางช่องน้อยสีโดยการ ดูแลของเป็ดเชิญยิ้มจากนั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการแสดงบทสมทบชวนหัวในละครและภาพยนตร์ต่างๆร่วมถึงละครซิทคอมนัดกับนัด ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของชมพู่ก่อนบ่าย หลังที่ ห้า ที่ต้องบอกเลยว่าอลังการมาก โดยสาวชมพู่ออกมายอมรับว่าเป็นประสบการณ์ ครั้งแรกของการสร้างบ้านบนพื้นที่เปล่า แถมงบที่ตั้งไว้ สิบสี่ มิลลิลิตร แต่ตอนนี้ทะลุไปแล้วกว่า สามสิบ มิลลิลิตร และยังไม่มีท่าทีจะหยุดต่อเติมตกแต่งอีกด้วย โดยล่าสุดในรายการดังได้พาเปิดบ้านของสาวชมพู่ ซึ่งฮวงจุ้ยจัดเต็มตั้งแต่ประตูบ้านบานใหญ่ รับทรัพย์ได้เต็มๆต้นไม้มงคลน้ำตกเชื่อมกับห้องพระ เปิดประตูเจอเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรเหยียบบนมังกร และห้องพระเจอน้องแมลงดักทรัพย์คือกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเป็นความเชื่อเลี้ยงด้วยข้าวตอก ช่วงหมุนตังไม่ทันน้องเขาร่อยหรอเหลือน้อยมาก ช่วงแรกๆอะไรที่เราวางไว้ไหลกระทบไปหมดช่วงไหนที่เราดีเขาจะขึ้นพรึบบางช่วงตู้ดำเลย ส่วนตัวบ้านก็ทำประตูใหญ่ๆ จะได้รับทรัพย์ได้เต็มๆ เมื่อเข้าไปก็จะเจอกับอีกหนึ่งจุดสำคัญนั่นก็คือมุมเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทิฮกลก ซิ่ว และรูปเจ้าแม่กวนอิมขี่มังกร ซึ่งเป็ดเชิญยิ้มให้มาตอนเปิดร้านอาหารใหม่ๆ เข้าไปอีกนิดก็คือห้องพระเนื่องจากสามีอยู่ศาลเจ้ามาก่อนเลยจะอิน กับห้องพระมากๆมีหมดทั้งพระไทยพระจีน และติจูเอียด้านล่างมีตู้เลี้ยงแมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอาไว้ด้วยเชื่อว่าถ้าเลี้ยงแล้วเจริญเติบโต แสดง ว่าเขาอยู่กับเราแล้วดีและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือองค์พระพิฆเนศที่ชมพู่จะไหว้ก่อนออกไปทำงานขอให้ให้ผู้ใหญ่เมตตาและทำงานได้ราบรื่นนอกจากนี้ ด้านข้างของห้องนั่งเล่นกับห้องกินข้าวก็มีน้ำตกหันหน้าเข้าบ้านตำแหน่งตรงกับโต๊ะไม้ ซึ่งเป็นธาตุไม้เหมือนกันเชื่อกันว่า หากมานั่งประชุมตัวนี้ส่วนใหญ่ จะสำเร็จนั่นเองชั้นบนก็จะเป็นห้องส่วนตัวประกอบด้วยห้องลูกตอนนี้เป็นห้องของลูกคนเล็กแต่ตอนกลางวันก็จะมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนต่อมาเป็นห้อง เกมรูมไว้ส่วนใหญ่สามีใช้สำหรับดูบอลสาเหตุที่แยกออกมาจากห้องนอน เพราะว่าจะได้ไม่ส่งเสียงดังรบกวน ตอนชมพู่กับลูกกำลังนอนนั่นเอง เรียกได้ว่าสวยงามมาก